สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ต่อผมจะมาสอนใส่ตัว i ครับผม อันนี้คือเราต้องใส่นี่ครับผมวันที่บันทึกก็วันที่1วันที่อันนี้ครับผมมันจะเป็นนี้เป็นวงสีน้ำเงินน้ำเงินครับผมให้เรากดไปครับผม แล้วก็ใส่จังหวัดครับผม ใบอนุญาตก็ทุกที่เกมชื่อเกมไม่ต้องใส่ก็ได้ครับผมใบรับรองการบรรยายไม่มีไทยครับผมได้ อนุญาตให้ทำเป็นความนิยมครับผมต่อไปก็พื้นฐานแล้วกันครับผมเปลี่ยนไม่ได้โอเคเปลี่ยนได้ เราจะมาสอนครับผมให้เราไปทำตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับผมทุกคนแล้วก็ค่อยกลับมาครับผม แล้วนี่ก็คือ play ไม่น่าสนใจอันนี้คือเฟซผมนะครับผมแล้วก็แท็กไปด้วยว่า แท็กไปด้วยว่า Minecraft ครับผม Minecraft mini game mini game Murder ครับผม Murder ไม่รู้ว่า Murder เขียนงี้หรือเปล่าครับผม ถ้าสมมติว่าตรงนี้มันกดคำว่าการ์ดไม่ได้ครับผมให้เราไปทำนี้ให้ได้ครับผมทำให้ครบทุกช่องครับผม แล้วให้เรากดคำว่าการ์ดครับผม อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อ Google
สวัสดีครับผม
อันนี้คือปิดไปก่อนครับผม แล้วเราก็กดเพิ่มการ์ดอันนี้คือวิดีโอของเราครับผมที่จะเพิ่มให้คนอื่นเห็น ช่องก็คือช่องอื่นครับผม สร้างชื่อผู้ชายสมมติว่าช่องนะครับผมให้ผมใช้ของ นิวครับผม โอ้ยผิดครับผม นิวครับผมนิวมุนครับผม นิวมุน ข้อความที่กำหนดเอง อันนี้ก็คือ ข้อความของทีเซอร์ อันนี้ไม่รู้เรื่องครับผมเอาใหม่ครับผมให้กดตรงนี้ด้วยกันครับผม แล้วก็กดสร้างครับผมสร้างได้ทีละอันเท่านั้นนะครับผมย้ำว่าสร้างได้ทีละอันครับผม แล้วก็กดใหม่ครับผม สร้างครับผม สร้างมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมให้เรา กดอย่างนี้ครับผมสร้างไปอีกอันครับผม พอเสร็จครับผม มันก็จะบอกว่า บันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้ว เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้ปิดแท็บนี้ครับผมให้เรากดตรงนี้ครับผม ปั๊บ ทีนี้เราก็กดบันทึกครับผม แล้วเราก็ไปที่ช่องตัวเองครับผม แล้วก็
นะ
มาครับผมมันก็จะขึ้นตัว I ครับผม
โอเคครับผมวันนี้อยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมที่ชื่อว่า
3 อันครับเรากดไปได้ครับผม
สวัสดีครับผมอยู่กับผมอยู่ในทีนี้อยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมชื่อว่าเบสบอลเพิ่งอ่านสดๆแล้วก็ร้อนๆเลยครับผมอยู่ใน skin สีขาวเหมือนเดิม
โอเคครับ แล้วผมก็จะใส่มั่งครับผมใส่2 อันเลยแล้วกันเลยครับผม เดี๋ยวคนจะไม่รู้ครับผม โอเค เลือกก็คือจังหวัด อุทัยธานีนะครับผม ก็หนึ่งเหมือนกันครับผม แล้วก็เกมไทย นี่ครับผม แล้วก็ไปที่พื้นฐาน กดกราฟ ทำไมเพิ
สวัสดีครับผมอยู่กับผมอยู่ในคีดีอยู่ในเกมไมคราฟในวิดีโอชื่อว่าเบสบอลเพิ่งอ่านสดๆแล้วก็ร้อนๆเลยครับผมอยู่ใน
่มการ์ดครับผม
skin สีขาวเหมือนเดิมที่เราเคย
ให้เรากดตรงนี้แล้วก็ใช้เป็นนิวุ่น โดยข้อความก็คือ เช่น โดยข้อความช่วยเหลือจากลิสเลิศโอเคครับผม คือ เขียนไว้ว่าอะไรก็ได้ครับผม ช่องเพื่อนผมแล้วกัน ช่องน้องผมครับผม ไม่ดีกว่าช่องน้อง ข้อความของทีเซอร์ พี่น้องแล้วแต่ครับผมว่าจะพิมพ์อะไรก็ได้ครับ ให้สร้างกราฟครับผม อันนี้มันต้องระบุนะ เดี๋ยวเอานี้ก็ได้ฟ้าพา เพลินครับผม ลองดูครับผม ได้หรือเปล่าครับผม เฮ้ย ไม่ได้ครับผมถ้าอยากรู้ก็ต้องไปช่องคนอื่นนะผมส่วนอันนี้เดี๋ยวสอนสร้างครับถามไปที่สำรวจครับผม อันแรกให้เราอะไรก็ได้ที่เราอยากถามคนอื่นครับผมว่า ให้อัด ผมจะถามไปว่าให้อัพทุกคนมาตอบด้วยนะครับผมให้อัดแบบไหน ระหว่าง ให้อัดแบบไหน หนึ่งคือ อัด ตัดต่อ แต่ ภาพเบลอ สองคืออัด ไม่ตัดต่อ แต่ ภาพ ยังคงใช้ได้นะครับผม700ไม่ใช่ดิ100 720ครับผม อันนี้ได้ประมาณแค่360ครับผม แล้วเราก็สร้างการ์ดไปครับผม แล้วก็กดออกครับผมแล้วเราก็กดบันทึกครับผม โอเค บันทึกแล้วเราก็ไปที่ช่องครับผม เอามาที่ช่องก็ ไหนวะ ไม่ใช่ อันไหนอะ น่าจะนี้ป่ะหรืออะไร
ใช่ไหม
อันนี้คือ high ผมก็กดไหนเขาก็ได้
เพื่อนแน่แน่
อันนี้ไม่ใช่ครับผมอันนี้ใส่ตัว I ครับผม แล้วอันนี้ใช่ป่ะ
โอเคครับผมสวัสดีครับผมอยู่กับผม
ของครับที่กดไลค์ให้ผมครับผมอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ก็ไม่น่าใช่นะแต่ก็น่าจะใช่อยู่ ไม่ใช่แล้วอันไหนวะ เออ บัตเดี๋ยวเราแบบนึงนะ มาที่วิดีโอแล้วกันนะครับผม เราก็หาไปเรื่อยๆ หาจนเมื่อยนะ อันนี้ป่ะ อันนี้ตัว i นะ โอเค น่าจะอันนี้ละมั้ง แต่มันยังอัปเดตไม่ได้
แน่แน่
ไม่ใช่ อันนี้ก็ได้
นี่ครับผมอยู่กับผมคุณจุนทาเคชิอยู่ในเกมไมน์คราฟครับผม เดี๋ยว โอ้ถ่ายรูปไม่ได้ซะด้วย เพราะว่าตามันบลัวมืดหมด
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะปรับเปลี่ยนแล้วกันนะครับผม โอเค อันนี้ไม่แรกก็ อันนี้พี่ดงนะครับผม พี่ดงที่เคยเล่นด้วยกันนะครับ
อ่านสดๆแล้วก็ร้อนๆเลยครับผม อยู่ใน skin สีขาวเหมือนเดิมที่เราเคย อยู่ครับผม
อันนี้ครับผมอัน
ปกติผมจะเป็น skin สีดำนะครับผมเดี๋ยวผมใช้ skin นี้แทนแล้วกัน
แบบไหนผมก็จะเลือกอันนี้ครับ 100% ให้ทุกคนเลือกแล้วกันครับผมคลิปนี้ครับผม
หาแบบแป๊บ แบบนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวตัดตอนเกม
แค่นี้ป่าวะ
อ่านสดๆแล้วก็ร้อนๆเลยครับผม อยู่ใน
ใช่ครับผม นี่คืออันนี้แล้วกันครับผม คือการเป็นเสร็จสิ้นครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็พักไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม บ๊ายบายครับผม